คุณลองนึกภาพดู ถ้าหากมี Mommy Long Leg กำลังแอบมองคุณอยู่ แต่สุดท้ายคุณถูกจับตัวไป แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว้าวนี่เรามาถึงแบบสวนสนุกที่เราอยากจะเล่นมานานแล้วเพื่อน
โอ้ ได้แล้ว
อ่าสวัสดีครับยาม
เฮ้ยสวัสดีครับนี่มากับใครครับ
ครับ
อ่ามากับ
กันสองคนครับ
ใช่ครับสองคนเลยครับ
มีตั๋วปะเนี่ย
อ่าพอดีไม่ได้พาถั่วมาครับ มีแค่บัตรอะครับฮะ
ไม่ใช่ตั๋วไม่ถึงตั๋วอะ
อ๋อโอ้โหมีครับผมจ่ายไปแล้ว
เอาตัว ผมมีครับ
หน้าเคาน์เตอร์เมื่อกี้เดี๋ยวผมเข้าตรวจเลยละกัน
โอเคโอเค
ผมไม่ไหวละ ผมอยากจะเล่น โอเคผ่านไหมครับ
สแกนก่อนสแกนก่อนโอเคผ่านสแกนก่อนสแกนก่อน
ผ่านไหม โอเคสแกนอะไรวะเนี่ยผมไม่ได้พาเลยมาเลยเนี่ย มีแต่กกนอยู่ในกางเกงเนี่ยจะเอาไหมโธ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญเล่นไม่ตามสบายเลย
ไปเพื่อนไปเหอะไปเหอะเราไปกันดีกว่า มีอะไรให้เล่นบ้างวะเนี่ย โอ้โหโคตรกว้างเลยอะทุกคนดูนี่สิเอ้ยเราเล่นอะไรดี
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยนั่นมันหมูนี่น่ะ
ไอ้นี่นี่ฝั่งนี้นะโอ้โหมันต้องยิงธนูเหรอเครื่องเล่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาบอกว่ายิงโดนทุกป้ายเชิญรับตุ๊กตาได้เลยว่ะเพื่อนเฮ้ย
นะโอ้โห กล่องมีอะไรอ่ะ โอ้ย
โอ้โหเรามาแข่งสองคนเนี่ยนะและทำไมไม่มีใครอยู่ในนี่เลยอะเพื่อนนี่เราอยู่กันแค่สองคนเนี่ยนะโถ่ยมันน่ากลัวยังไงยังไงก็ไม่รู้อะนะมาเรามาเอาธนูเลยละกันคนละอันเลยนะเพื่อนใครยิงก่อนถ้าใครโดนสุดคนนั้นชนะนะโอเคไหมเพื่อนฮะ
โอ้ยเจ๋ง เฮ้ย เงียบกริบ โอ้ย ได้เลยอืม ได้
อืม
มาใครเริ่มก่อน
เฮ้ย ช่างมันเถอะมาเรามาใครเดี๋ยวเราเริ่มก่อนละกันนี่อุ้ยโอ้โหไม่โดนสีเหลืองรอบสองนี่โดน
โอ้โหย โอ้โหย
รอบสามหน้าเฮ้ยโดนหรือเปล่าวะเนี่ยเหมือนจะไม่โดนยังไงไม่รู้
โอ้ย โคตรแม่นเลยอ่ะ
นี่นะเฮ้ยโดนหรือเปล่าวะเอาล่ะเพื่อนต่อเพื่อนต่อเฮ้ย
โอ้ ยฉันแบบ
อะไรนะ
เอ้ย
ไหนแกลองยิงดูสิโอ้ไม่โดีน
อ
yes
โอ้โหไม่โดน
ผมจะชนะแน่ๆทุกคนเอาล่ะอุ้ยโดนโอเคโดนแล้วหนึ่งนัดอุ้ยสองนัดเออไหนๆนัดก็แพ้เพราะว่าฉันโดนทุกนัดนะนะเว้ย
นี่ นี่ไง นี่นี่ไง โอ้โหย ไอ้สองนัดอ่ะ
เออฉันขอตุ๊กตานี่ละกันนี่มันคือตุ๊กตาอะไรนะเพื่อนฮะไฟฟ้าหรืออะไรนะ
โอ้โห นี่มันปิกาจู
เอาปิกาจูเหรอโอ้โห
เฮ้ย
ฉันลืมน่ะเฮ้ยเพื่อนนายเห็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันเห็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะฮะ
ไม่เห็นแล้วนะปกติดีอ่ะ
ไม่เห็นเหรอนายตาบอดหรือเปล่าวะขนาดนายหันไปฝั่งนั้นนายไม่เห็นได้ไงนะดูดิฉันมองข้างหลังฉันนะฉันยังเห็นเลยเฮ้ยมันหายไปแล้วไม่เห็นจริงเหรอ
ใช่ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยช่างมันละกันมาในฝั่งนี้ต่ออืมอันนี้คือเครื่องเล่นอะไรนี่เพื่อน
อุ้ย มันวัว
แข่งขี่อุดอุดใครชนะ
ไอ้ขี่อูฐ
รับรางวัลนี่หรือเปล่ารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง
ว้าว เอ้ย อะไรอ่ะ
นายเอารางวัลที่สองไปละกันนะฉันขอรางวัลที่หนึ่งนะเอาละมาเพื่อนเรามาลุยเลยละกันเดี๋ยวฉันขอขี่ตัวนี้นะอุดอุดมาอุดอุดเราพร้อมละมา
โอ้โห โอ้ย
นายพร้อมยังเร็วเร็วเร็วพร้อมนะแข่งหนึ่งรอบพอนะใครใครถึงก่อนชนะอ่ะสามสองหนึ่งเลยโก้ลุยดี
เอามามา โอ้ยเราจะด้วย
<laughs> นี่นายช้าเหลือเกินนะเป็นไงอืม
โอ้ย นี่ไงดูสเต็ป
อุดอุดของฉันนี่วิ่งโคตรเร็วเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันเห็นอีกแล้วอ่ะไอตัวสีชมพูอ่ะมันทำอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยช่างมันฉันจะเอาคอมพิวเตอร์กลับบ้านให้ได้เย้
โอ้ย ไหนอ่ะ โอ้ย เฮ้ยอย่านะโอ้โหยฉันแพ้ตลอดเลย
โอ้ฉันชนะตลอดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนฉันเห็นน่ะจริงๆนะเนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นายตาฝาดมั้ง
ขอไปเรียกยามก่อนยามยามอยู่ไหมเนี่ยน่ากลัวว่ะยามครับเฮ้ยไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใช่นั่นน่ะสิเฮ้ยเราออกจากที่นี่ดีไหมเนี่ยฮะไปเพื่อนเราหนีออกจากที่นี่กันเถอะฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้อะนะ
เฮ้ย แต่ว่าแปลกๆแล้วนะ เฮ้ย ไปกันเถอะ ว่าแปลกๆแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หยุดก่อน
เฮ้เจ้าหนูเออนี่ฉันแค่อยากจะหาเพื่อนเล่นสวนสนุกกับฉันนะนะเฮ้สนใจไหม เพื่อนหนี ไอ้จะหนีไปไหนล่ะเอ้ฉันมาดีนะจริงเหรอใช่ฉันมาดีนี่แกคือตัวอะไรเนี่ยฉันชื่ออ่า Mommy Long Leg <laughs> ทำไมขาของนายมันยาวถึงแบบเส้นผมของนายก็ยาวเหมือนกันเพื่อนเราต้องหนี
เฮ้ย เฮ้ย รอฉันด้วย
ไม่ใช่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 ทางนี้
เอ้า เฮ้ย
เราต้องหนี
รอฉันด้วย
เราไปหนีขึ้นรถไฟกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
รถไฟมันสามารถขับได้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะไม่มีคนขับด้วยเอ๊ะจะหนีไปไหนล่ะฉันจะตามพวกแกไปด้วยละกันเนยอย่าตามฉันมาดิเพื่อนมาฝั่งนี้
ของเล่นไม่ใช่ของจริง ด้วย
เฮ้ยนั่นมันมาอีกแล้ว อย่า เพื่อนตามฉันมา
เฮ้ย
เราต้องหนีออกจากที่นี่ทางออกอยู่ที่ไหนเฮ้ย
รอฉันด้วย เฮ้ย ยาม
มันจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันหายไปไหนนะ
เฮ้ย เงียบ
มันกำลังหาเราอยู่
ไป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 
เอ้ยเด็กสองคนนั้นอยู่ไหนนะเล่นซ่อนแอบหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงบันไดบันไดเราต้องหนีขึ้นข้างบนเพื่อไม่ให้ไอตัวแมงมุมนั่นมันเห็นเราเฮ้ย
เฮ้ย ด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้เจ้าหนูสองตัวนั่นอยู่ไหนเฮ้ย
มันยังไม่เห็นเรา เฮ้ย
มันจะทำอะไรกับพวกเราหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่มีใครเลยอ่ะเราต้องทำยังไงดีฉันน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยเราต้องเฮ้ยนั่นไงมันมีห้องอะไรอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะไปห้องนั้นดีไหมมันอาจจะเป็นทางออกแบบวาร์ปข้างนอกก็ได้นะเฮ้เจ้าหนูอยู่ไหนนะเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างนี้แล้ว
เฮ้ย มันสวนสนุกล้างปะเนี่ย ใช่เหรอ เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย
เอ้ ยฉันไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะเนี่ยใครจะไปเล่นกับนายล่ะตัวนาย น่าขยักขยงชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยเราไปอยู่ข้างบนนี้ไปไป let's go เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
ฉันคิดว่าตอนนี้น่าเอ้ยนี่ไงมันกำลังหาพวกเราอยู่อีกอุ้ยไปเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนมันคือห้องอะไรวะเนี่ยฮะ
ไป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  ใช่ไหม เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮัลโหลมีวิทยุหรือเปล่าเราสามารถติดต่อคนที่อยู่ข้างนอกพาเราออกจากที่นี่ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอะไรเพื่อนเพื่อนหายไปไหนอะไปไหนเพื่อนผมอะเฮ้ย
เฮ้ย เพื่อน ฉันตก เฮ้ยเพื่อน
แกตกอยู่ข้างล่างได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ฉันไม่กล้าลงไปช่วยนายนะเพราะว่ามันมีไอตัวมันมันมีลงเล็กเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนะนี่มันฮักกี้วุกกี้นี่
โอ
เฮ้ย
้
เฮ้ยเพื่อน
อย่านะ
แกต้องหนี
สวัสด
เอาไม่ใช่
ี
ฉันมีธนูนะ
พวกมนุษย์
เฮ้ยฉันมีธนูเหมือนกันนี่
อ้อข้าหิวพอดีเลยนะช่วงเวลานี้
อย่านี่หิวอย่างนั้นเหรอนี่แกจะฆ่าเพื่อนของฉันเหรอเพื่อนฉันพยายามยิงมันอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า แก
อย่า
นะ
อย่า
เฮ้เด็กสองตัวนั่นอยู่ไหนนะเฮ้ยนั่นมันฆ่าอะไรกันเฮ้ยเพื่อนไอ้แกอย่าฆ่าเพื่อนของฉันนะเฮ้ย
เออ เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพื่อนไม่นะ
อย่า อย่า
เพื่อน
เฮ้ย อย่า
เพื่อน เฮ้ย
โอ้ อร่อยจริงๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ฮักกี้วุกกี้
อ้าวว่าไง
นี่แกฆ่ามนุษย์เจ้าหนูเด็กนั่นเหรอ
อ้าวก็ฉันหิวยังไงมันเป็นเวลาเพื่อที่ฉันหากินนะนะ
อีแกนิสัยไม่ดีฉันจะฆ่านายอีอย่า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 นี่นะนี่นะแกฆ่ามนุษย์เจ้าหนูนั่นนะมันเพื่อนของฉัน
เอา อ่ะ
นี่นี่แกตายซะนี่นะนี่นะ
อ่ะ
นี่ เจ้าหนูนั่นมันอยู่ไหนกันเนี่ย อีกตัวหนึ่งไม่เป็นไร ตายอีกตัวหนึ่งมันมันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเฮ้ยแกอยู่ไหน เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยผมต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ เพื่อนของผมก็ตายไปแล้ว มันไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยหรือไงเนี่ย ยามนั่นอยู่ไหน เฮ้ย ตอนนี้ผมต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ เมื่อกี้ผมได้ขึ้นข้างบน มันก็ก็ไม่มีทางออก ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหลุมตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย หรือว่ามันจะมีไอตัวมัมมี่ เฮ้ยไม่ไม่เอาดิ น่าจะฝั่งนี้ไม่มีสินะ โอเค งั้นผมขอวิ่งไปฝั่งนี้ก่อนละกัน เอ้ย นี่ไงประตู เฮ้ย เฮ้ยดินะ นี่มันคือประตูคุกอีก โอ้โห ห้องคุก โอเค เดี๋ยวผมขอไปฝั่งนี้ก่อนนะ คิดว่ามันน่าจะมีทางออกอยู่ตรงนี้ มีหรือเปล่าเนี่ย หรือว่านี่มันเป็นห้อง ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ทางออกทางนี้ ผมต้องหาทางออกออกจากที่นี่ให้ได้ เฮ้ยยาม แกอยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่มีใครเลย เพื่อนของฉันก็ตายไปแล้ว เดี๋ยวฉันไปฝั่งนี้ก่อนละกัน เฮ้ยนี่ไงประตู ใช่หรือเปล่าเออ ทางออกก็ไม่มี เฮ้ย เฮ้ยแล้วนี่มันที่ไหนอ่ะ เฮ้ย นี่มันคือพื้นที่ท่อระบายน้ำอย่างนั้นเหรอ แมงมุม โอ้โห เฮ้เจ้าหนู ฉันเจอแกแล้ว นี่คุณจะทำอะไรฉันเนี่ย เฮ้ฉันบอกแล้วไง ฉันแค่ต้องการเพื่อน เพื่อมาเล่นสวนสนุกที่แห่งนี้ <laughs> เฮ้ยนี่นายคือผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ย ฉันคือผู้หญิง แต่ว่าเสียงของฉันมันอาจจะคล้ายๆผู้ชายใช่ไหมล่ะ เฮ้ยฉันไม่ทำร้ายเด็กหรอกนะ เออเออแล้วเพื่อนของฉันตายไปเนี่ย ใครใครทำร้ายเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อนของฉัน และแกอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยผมจะหนีออกจากที่นี่ เฮ้ยอย่าเข้ามานะ เฮ้ยจะหนีอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องใช้พลังวิเศษกับนายสักหน่อยละนะ พลังอะไรเนี่ย นี่ไง ฉันจะช่วยแกดู เฮ้ยอะไรอะพลังอะไรวะเนี่ย นี่แกจะทำอะไรใส่ตัวฉันนี่ เฮ้นี่ไง เอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> แกจะเชื่อฟังฉันหรือยัง โอ้ฉันจะตะเอ้ยตัวอะไรติดหัวฉันเนี่ย นี่แกทำบ้าเลยเนี่ย เฮ้ย ไอ้สลามออกจากฉันนะ เฮ้ยฉันจะเดี๋ยวจากที่นี่ <laughs> ยังอีกนะ เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ อย่าเข้ามา แกจะจับตัวฉันไปไหน เฮ้ยเฮ้ยฉันจะเดี๋ยวจากเย้ย อะไรเนี่ย เฮ้ นี่นะฟังไม่รู้เรื่องนักใช่ไหม นี่แกจะพาฉันไปไหน ฉันจะพาไปดูรังที่ฉันอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ เฮ้ยโว้นี่มันมีแมงมุมอะไรเพียบเลยเฮ้ยนี่แหละคือที่ของฉันนะนะ ไม่ต้องกลัวฉันหรอก เฮ้ยทำไมนายต้องทำกับฉันอย่างนี้ด้วยนะแล้วทำไมมันถึงมีกระดูกมนุษย์อยู่ที่นี่ด้วยนี่ แอะพอดีว่าฉันชอบกระดูกกันนะแต่ว่าฉันไม่ฆ่ามนุษย์หรอกนะ แน่ใจหรือเปล่าวะเนี่ย แน่ใจสิเธอแกไม่เห็นหรือไงเมื่อกี้ฉันช่วยเพื่อนของนายนะ ช่วยยังไงเพื่อนของฉันตายไปแล้ว ฉันหิวมากเลยอะนะ นี่เอาคุกกี้คุกกี้ไปกินสิ คุกกี้อย่างนั้นเหรอโอ้โหคุกกี้อย่างนี้คุกกี้อย่างเยอะผมขอละกันนะ ไม่มีปัญหา และนี่คือกระดูกอะไรครับเนี่ย ไอ้นั่นมันคือกระดูกวัวนะนะหรือว่ากระดูกควายนี่แหละ เฮ้ยแสดงว่าที่นี่มีคนตายเพียบแล้วใช่ไหมเนี่ยช่วยฉันด้วย เฮ้ยอยากที่จะหนีอีกเชียวนะ ฮะพยายามช่วยฉันหน่อยเฮ้ย
ไอ้เจ้าหนูทำไมมาอยู่ที่นี่ไอ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อะ อย่าทำร้ายฉันนะฉันไม่เคยทำร้ายเด็กเลยนะ
นี่
เออใช่
ไม่ข้าไม่เชื่อทำไมหน้าตาเอ็งเป็นแบบนี้
อะ เออเอ้ยอย่าอย่าฆ่าฉันสิเอ้ยฉันไม่เคยทำร้ายเด็กเลยนะไม่
เมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะ
เออขอบคุณมากนะครับยามที่เข้ามาช่วยผมอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไร
มือ
ไม่อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะที่นี่มันคือที่อะไรวะเนี่ย
แล้ว แล้วอีกคนนึงไปไหน
เพื่อนของฉันตายไปแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรไปไป
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขอบใจมากนะครับโอ้โหผมไม่เคยแบบเห็นตัวอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ผมว่าไม่เคยเห็นออกไปได้แล้ว
แล้วเพื่อนของผมเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยเพื่อนของผมตายอยู่ที่นี่แล้วเขาจะหลอกหลอนเป็นตัวอะไรอีกต่อไปเนี่ยเอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะผมไปแล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว รอยามด้วย